มีเป็น
รู้ว่า
เราจำไม่
ยี่สิบสามสิบ
อยากรู้ว่า
ได้
ชุด
มีเกณฑ์ในการเลือกชุดประจำชาติยังไง
อ๋อ
ไหนไหน
อะคะ
นี่เหรอชุด
ชุดไหน
อ่า
ที่หกเนี่ยเหรอ
คือจริงๆจะบอกว่าชุดที่หก
ไหนพี่ปุ้ยชุดไหน
มันก็แล้วแต่คนเรียงนะถ้าเอาชุดที่หกไปอยู่ชุดที่หนึ่งกลายเป็นชุดที่หนึ่งอีกละจริงๆจะบอกว่า
อันนี้มันสีดำอ่ะพูดว่า
เอ่อ
ชุดที่หกอ่ะ
สวยจะตาย
ไม่ไม่แต่ของจริงทุกชุดนะคะ
นะ
อันนี้สีอาจจะมีความ
dark นิดๆนะครับ
เพี้ยนไปนิดหนึ่งแต่ว่าของจริงจะไม่ไม่ดำอย่างนี้หรอกค่ะ
ใช่ไหมฮะ
นะ
อ่าแล้วสรุปเป็นชุดนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วสรุปชุดไหนพี่ปุ้ย
ก็ให้ติดตามค่ะบอกเลยว่ามี
อ้าว
ไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านก๊อปปี้อีก
ใช่ไหมเกี่ยวไหมฮะเกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยว
ไหมครับ
เซ่
เกี่ยวเกี่ยวแต่ว่า
เกี่ยวไหมฮะ
มันอยู่ในทั้งเก้าชุดนี่แหละนะคะแล้วเราก็เลือกชุดที่เอ่อจะมีเรื่องราวมีสตอรี่
อืม อืม
เล่าเยอะหน่อย
เห็นวันประกวดเลยเห็นวันประกวดที่นู่นเลย
เห็นว่า ไม่พี่พชร์ปีนี้เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวมันจะมีวันที่เราจะปล่อยภาพของเราออกไปเพราะเราได้ถ่ายทำกันไว้สวยงาม
อืม อืม อ้าวแต่เขาก็ก๊อปทำนะพี่ปุ้ย
ไม่เป็นไร
ขนาดปีอเมนด้าเห็นเปล่า
อ๋
ยังว่ายเวียนว่ายไปอยู่อีกเวที
อ
จริงๆของเราเนี่ยได้ชุดประจำชาติบ่อยเนาะ
นึงเราก็งง
ค่ะ
อืม
ได้รางวัลชุดประจำชาติบ่อย
อืม
ใช่จริง
อืม
สมัยนี้ก็เหมือนกับกองเอ่อใหญ่เขาก็ โฟกัสน้อยลงเหมือนกันนะแต่
อืม
จริง
แต่คิดว่าปีนี้น่าจะดีขึ้นเพราะเขาจับแยกเลย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง